แสงประหลาดบนท้องฟ้า
อันนั้นใช่ท่านจริงๆใช่ไหม
ปึ้งนะปึ้ง ปึ้ง ใช้แสงแบบนี้หรือเปล่าล่ะแสงแบบนี้หรือเปล่าล่ะ แล้วที่สำคัญคือเป็นแสงเป็นจาน ไพ่เคยหลอกไหมจ๊ะ
เฮีย น่ากลัวมาก มึงงอนไม่ได้อันเนี้ยเกือบถูก 90% เลยแต่ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นจ้ะ
งานนี้กูเริ่มกลัวละ
ไม่เล่นไม่เล่น มาไขคำตอบที่อยู่ในใจมาหาคำตอบที่คุณอยากรู้เพราะนี่คือรายการหมอแปน Help Me วันนี้ครับขอต้อนรับครับผมแขกรับเชิญของเราครับในรายการนี้พี่ฝนมอนสเตอร์ สวัสดีครับ
นี่ฉันเป็น EP ที่เท่าไหร่
180
โอเคมาก
ทำไมอ่ะ
อยากจะพูดอะไรก็ได้
พูดอะไรก็ได้เอาเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเงี้ยสาขาที่ 101 ทั้งที่มึงเพิ่งเปิดอ่ะ
ก็ใครจะไปรู้ หรือไม่ก็แบบโบราณเจ้าเก่า
พี่ฝนถามหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในเรื่องของการงานต่างๆได้ข่าวว่าคุณนี่คือแบบเติบโต
ก็ค่อนข้างแบบเติบโต
มีซิทคอมอะไรด้วย
มากๆได้ใช่ใช่ก็แบบว่าน่าจะ on อันนี้ on มาล่ะ
ปี70
เอาไอ้เหี้ยพอดีเลยกู on ปี69
นานที่ผายนี่ดองอะไรเนี่ยพฤษภาเหรอ
พฤษภา
ยังไงติดตามไหมล่ะ
นี้ เก่งมากก็ฝากด้วยนะคะซิทคอมเรื่องแรกเจ็ตแลกก็คือไม่เคยทำซิทคอมมาเลยก็คุณปอนบีออนคาวเขาก็ให้โอกาสเราไปเป็น
ติดตาม
produce อะไรอย่างเงี้ยฝากติดตามเดี๋ยววันนี้ค่อยมาถามว่า Real World เป็นไง
คือจริงไหมที่คุณไปลอก concept ของละครคุณธรรมของแก๊ง After ยำเนี่ยจริงไหมที่แบบเกี่ยวกับเครื่องบินอะไรเงี้ย
ไม่จริง
เอาดีๆมันเกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวกับ
ไม่จริงเราอะอยากทำสายการบินแต่มันบังเอิญจริงๆเราชวนคุณแต่งมาด้วยนะแต่คุณแต่งเขาบอกว่าเขาก็มีของเขา
สายการบิน เหรอ เพราะเขาแบบรู้สึกว่าอีฝนก๊อปปี้กูแล้วอยากจะเชิญกูไปอีกอย่างเงี้ยจริงไหม
รู้มากเลยเนี่ย
เพิ่งเจอพี่แต่งมา
เดี๋ยวรอดูบอกว่าคนละแบบแน่นอนคนละแบบคนละแบบ
กี่ EP ทั้งหมดกี่ EP
สอง หนังสั้น
เริ่มปุ๊บแล้วปิดเลยเหรอนี่กูยังไม่ได้ไปร่วมแจมร่วมอะไรเลยคือปิดแล้วเหรอ
เป็นหนังสั้นไงก็ทำหนังสั้นรอเล่นอีกหลาย EP เดี๋ยวรอดูได้พี่ป๊อกมาไม่คิดว่าพี่ป๊อกจะมาเล่น
เยป้าชื่อป้าอะไร
ชื่อเจพร
เจ๊พรเกี่ยวกับแบบต้องสายมูเกี่ยวกับเรื่องหวยอะไรอย่างงี้แน่นอน
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ผมดู artwork แล้วผมรู้เลยเพราะขอบหน้าต่างมันมีพวกทองแปะอะไรอยู่
ไอ้ที่นี่มึงไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ้าวโถดูก็รู้
แม่นเลยใช่เพราะเบสมาอันนั้นเลย
ก็คนที่เป็นคนเขียนบทเนี่ยทีมเขียนบทเนี่ยมีคนที่ชื่อลื่นอยู่ด้วยไหม
ไม่มี
มีชื่อลื่น
ไม่มี
ชื่อชอ
พี่ชอ ฟังนะมึงก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละเพราะเขามาจากตรงนี้ค่ะ
แล้วทำไมจะไม่รู้อ่ะถูกไหมล่ะ
ก็เก่งไง
ชอนเนี่ยผมก็ปั้นมา
เลยเหรอ
ถ้าสมมติแบบไม่มีศึกข้างกินกล้วยที่กำกับด้วยกันนะ
ไม่ได้เกิด
เละเลยเละเลยปั้นซะแก่เลยตอนนี้พี่ชอขอโทษครับพี่
แต่พี่ชอนนะคะเป็นผู้กำกับนะคะพี่ชอนเก่งมากค่ะ
โอเคไปติดตามด้วยชื่อว่าเจ็ตแหลก
ไป เจ็ตแหลกฝากติดตามด้วยนะคะช่องวัน
จ้า
โอเคป่ะ
เรื่องสายมูอ่ะเชื่อไหม
ฉันเนี่ยเชื่อสุดโต๊ะแต่หลังๆมาพอไปเจอครูบาอาจารย์หรือว่าไปเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ประมาณหนึ่ง
จริงไหมที่ล่าสุดเนี่ยขนาดแบบมีครูบาอาจารย์บอกว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อเลยอย่าไปงมงายอย่าไปนู่นนี่นั่นจริงไหมไปไหว้แม่ชีเนี่ยจริงไหม
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
จะไปขอพรแม่ชีมาจริงไหม
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
กูรู้ดีกว่าครีเอทีฟด้วยไปไหว้แม่ชีมา
ใช่กูไปไหว้แม่ชีมา
ไปขออะไรมา
เขาบอกว่าพลังผู้ชายเราเยอะให้เราไปขอพรแบบพลังผู้หญิงมาหน่อย
ล่าสุดบอกว่าถึงขั้นแบบไปเจอท่านที่เรียกว่าเอเลี่ยนมาไล่ฟังหน่อย เอเลี่ยน
ขอเปิดไพ่อยากถามมากอันนี้ไปดูเอเลี่ยน
กับรายการพี่ทอฟฟี่มา
กับพี่ท็อฟฟี่ก่อนหน้านี้เขานัดมาประมาณเดือนหนึ่งเขาก็ทักเข้ามาบอกว่าฉันได้ยินว่าเธอเชื่อเรื่องนี้เธออยากไปดูไหมได้พี่ท็อฟฟี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะวางหูปุ๊บโทรหาคนแรกอีตือ
ป้าเตอป้าเตอ
เราไปดูเอเลี่ยนกันอีตือนึกว่าจะไม่ไปกูเชื่อเหมือนกันอีฝน
อุ้ยเอาแล้ว
อีตือก็บอกไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเจออีนัทนิสายอีนัทไปดูเอเลี่ยนกันไปแม่
ไปอีกแล้วด้วย
จะไปเสร็จปุ๊บล็อกวันล็อกอะไรกันปึ้งคิวไม่ตรงกันอีนัทต้องไปนู่นนี่นึกบอกว่าเอางี้นัทกูขอไปดูก่อนถ้ากูเห็น
มึงค่อยมา
มึงค่อยมาเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันอะไรเดี๋ยวถ้ากูเห็นกูเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยยกหูหาอีพี่โยโยโยมึงเนี่ยมีงานอะไรเงี้ยโยถามบอกงานอะไรวะดู UFO ได้ตังค์ป่ะเฮ้ยไม่ได้แต่ว่าไปดูมึงไม่ชวนไปทำอย่างอื่นวะ เราไปดูอะแล้วไงต่อคือกูต้องกลับมาทำยำเหมือนเดิมป่ะ
<laughs> คือกะว่าไปดูเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะส่งขึ้นยานแม่เลยเหรอหรือไง
เข้าใจปะคำถามของพวกเราอ่ะมันจะมีว่าเราไปดูแล้วอ่ะ
แล้วมันมีผลอะไรกับชีวิตกู
แล้วเราไม่รู้อีดอกตลกตลกไปละกัน
ก็ตกลงกันไป
ก็ตกลงไปเสร็จปุ๊บอีโยก็เลยบอกว่าเขามีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเรามาดูมึงกับกูไหนก็ต้องทำมาหาแดกกันอยู่ก็เมาส์มอยกันไปมาถึงปึ้ง
ก็คือไม่เชื่อเต็มที่ล่ะ
เชื่อแต่ว่าก็ติดเล่นถ้าขึ้นไปละสมมตินะก็แวะปั๊มซื้อขนมกันเต็มเลยก็บอกโยมึงซื้อขนมอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะเผื่อเขาจับไปจะได้ไม่ต้องคิดถึงอาหารเมืองไทย
ก็ติดเล่นอ่ะ
ติดเล่น
ติดเล่นติดเล่น
ติดเล่นลูกเกียรติแล้วบอกว่ามึงแล้วถ้าเกิดเราตกหลุมรักกันนะแค่รักทางไกลสลามป้าสลามเล่นสลาม
ลองดิสแทน
long distance ป้ามันจะรักกันไม่ได้ติดเล่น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 พอไปถึงปุ๊บอีดอกฝนตกก็บอกว่าเนี่ยอีโยกูว่าเขารู้ว่าเราหลู่เกียรติท่านอีดอกแหมอีดอกมึงด่าเขามาตลอดทางพอเข้าเขต area ที่51มึงเรียกเขาท่าน กูก็อุ๊ยท่านค่ะรอเล่นนะคะนู่นนี่นั่นเสร็จก็ฝนตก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 ก็กูไม่เห็นแล้วล่ะก็คิดว่าปล่อยใจแต่ก่อนที่มันจะตกเนี่ยโทรหาคุณตือคุณตือนี่คือนามสกุลสื่อวิญญาณนะคะ
เหรอตือสื่อวิญญาณเหรอ
สื่อวิญญาณ โทรหาคุณตือแม่ลูกถามหน่อยวันนี้ลูกจะเห็นไหมฝนตอน2 ทุ่มตอน2 ทุ่มนะจะมีตึกตึกตึกบางอย่างแต่ต้องบอกก่อนว่า นางเนี่ยจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าอยู่ๆแล้วจะมา
ทักจะมาทายจะอะไรไม่มี
บางทีอยู่ๆนางนั่งอย่างนั้นนางก็ไอเจ้าไปโซ่ไปสีบอกแย่งี้
พูดเหรอพูดจีนเลยเหรอ
ทักแล้วนางก็จะจำไม่ได้ว่านางพูดอะไรเสร็จปุ๊บก็โอเคฉันก็เก็บเรื่องนี้ไว้
2 ทุ่มนะเขาบอก2 ทุ่ม
2 ทุ่มเขาบอก2 ทุ่มอีพี่ทอฟฟี่หยิบโทรศัพท์ปึ้ง
เช็ค
2 ทุ่มเป๊ะพูดชื่อตือ
อุ๊ยแล้วยังไงหลังจากนั้น
แล้วทุกคนก็เงียบแล้วตอนนั้นเราฝนตกหนักมากอีพี่ทอฟฟี่บอกพี่ขอเบรกแป๊บนึงนะพี่ขอเดินออกไปข้างนอกก่อนพอเขาเดินออกไปปุ๊บมีดาวอยู่2 ดวงฟ้าเปิด
ฟ้าเปิด2 ทุ่ม
มันคือแบบเชี่ยมันคืออะไรวะแล้วทุกคนก็กรี๊ดกันเพราะว่าตอนที่เราคุยโทรศัพท์กับตือเราเปิด speakerphone ให้ทุกคนได้ยิน
อ๋อเหรอเหรอ
ฟ้ามันก็เปิดอยู่แค่นี้มันจะเห็นได้ไงวะ ก็ดูเดี๋ยวกูให้ดูคลิปที่กูพูด แน่จริงก็สาดแฟลชมันเลยจ้า
ปัง ดอกจริงไหมเนี่ย เฮีย
เจแปน อีโยหันมาว่ามึงไม่ได้สั่งแค่คนในประเทศได้แล้วนะมึงสั่งให้เอเลี่ยนได้
เฮ้ย
มึงว่านี้วาแล้วใช่ไหมกูก็บอกพี่ทอฟฟี่ว่าพี่ทอฟฟี่เอางี้นะหนูเนี่ยไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยหนูตามพี่ทอฟฟี่อยู่มันจะมีเลขใช่ไหมเลขเอเลี่ยนใช่ไหม
17
17 17แบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันก็วิทยาศาสตร์เนาะฉันก็บอกว่าอุ้ยอีดอกมันทฤษฎีการมองหาถ้าเราแบบจิตเราไปโฟกัสว่า17แล้ว17 17 17 17เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก่อนมานี่ไง
มาแล้ว
ถ้าเกิดสมมุติว่ารอบเนี้ยแบบมันมีจริงๆอ่ะกูขอเห็นเลข7จริงแต่กูขอตอง
777ที่ไหนที่ไหนก็ได้
เฉพาะที่กูนั่งรถแบบอยู่บนท้องถนนเท่านั้นเชื่อปะกูเห็นทุกวัน
ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้มึงมันหนึ่งในแบบมันคือแบบซึ่งกูแบบเฮี้ยมันเป็นไปไม่ได้มึงที่กูจะมาเจอแบบเลข777
วันนี้พี่ฝนมีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะขนาดผมไปที่เปิดเขาเขียวนะผมยังไม่เห็นเลยเพราะว่าผมเปิดดูดวงแล้วไพ่บอกว่า
ไม่เห็น
ยังไงอะฟ้าปิดไม่เห็นแน่นอนแล้วพอไปนั่งดูจริงคือถึงประมาณเกือบ4 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าก็ไม่เห็น
มึงต้องถามแล้วล่ะว่าท่านหรือเปล่า
เปิดไพ่เลยดีกว่าถือไพ่หลับตาอธิษฐานก่อนข้าพเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาร่างกายสังขารนี้ขอให้เปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตาในการทำนายทายทักในครั้งนี้ขอให้มีแต่ความแม่นยำขออนุญาตทำนายทายทักขออนุญาตในการดูดวงอธิษฐานครับวันนี้มีอะไรอยากจะดูอยากจะสื่อสารอธิษฐานเลยหลังจากนั้นสับไพ่ตามอายุก็ได้
โหไม่งั้นก็นั่งพรุ่งนี้แล้วมั้ง
100 กว่าเลยเหรอ
เอาตาม feel ตาม feel ก็คือถือว่าอธิษฐานแล้วถ้าจะออกมาเป็นแบบไหนก็ให้มันเป็นแบบนั้น
คำถามแรกมา
อยากรู้เรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ดีกว่ามันจะได้ตัดเป็นไฮไลท์ปึ้ง เรื่องที่ฉันเห็นและฉันได้พูดเอ่ยเซตออกไปว่า
เกี่ยวกับเอเลี่ยนเกี่ยวกับ UFO แสงประหลาดบนท้องฟ้า
อันนั้นใช่ท่านจริงๆใช่ไหม
มือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง
ตื่นเต้นเลย
ใบที่สอง
ตื่นเต้น
ใบที่สาม
เอามา
ปึ้งนะปึ้ง ปึ้ง ใช้แสงแบบนี้หรือเปล่าล่ะแสงแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
แต่เราก็เห็นด้วยกันลูก
และที่สำคัญคือเป็นแสงเป็นจาน แต่มาแค่แป๊บเดียว
ใช่
มาแป๊บเดียวมาระยะเวลาแป๊บเดียวและคือมาและปรากฏอยู่ในความมืดแล้วคนที่อยู่บนยานนะ เขามีสองคนนะอยู่บนยานเนี่ยเขามากันสองคน
หรอ
ใช่นี่คือแสงเดียวกันกับบนฟ้าเมื่อกี้เลยเป๊ะ
เดียวเลยเมื่อกี้เลยอุ้ยอยากให้แบบอยากให้ทุกคนเห็นอะแต่ไม่รู้นะมันเหมือนดูงมงายเนาะ
อันนี้ขนลุกนะเอาจริงนะ ขนลุกแล้วแสงนี้ทำให้พี่ฝนนะคลายล็อกทุกอย่างเลยเกี่ยวกับท่าน
ใช่
คลายล็อกเลยแล้วเปิดใจ อยู่เรื่องนี้มากๆนี่
อีจอกมึงแม่จังวะ
เปิดใจ
กูขนลุกเลยเนี่ย
เรามาถามกันว่าจริงๆแล้วทำไมท่านถึงอยากให้พี่ฝนได้เห็นเพราะอะไร
เห็นวะ เพราะอะไรอ่ะ
ขอ3 ใบมือซ้ายไพ่ใบที่ 1เพราะอะไรเขารอคอยมานานแล้วอยากให้คนรู้เพราะเขาอยู่มานานมากๆเลยอยากให้เห็นและที่สำคัญคืออยากให้เรื่องของเขาอะมันไม่ตายจากเขาไปอะยังอยู่
เพราะอะไรเพราะอะไรคะ อ๋อให้เราเล่าไปเรื่อยๆหรอ
เล่าไปเรื่อยๆว่าเขามีจริงเขากำลังจะมาให้ทุกคนได้เห็นเท่าที่ผมเคยเปิดไพ่กับพี่พีททองเจือกับพี่ทอฟฟี่ทุกครั้งบอกเหมือนกันว่า
กำลังจะมา
เขากำลังจะมาและเขาจะค่อยๆเลือกคนที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาอะ
มึงพูดเหมือนพี่ท็อฟฟี่เลยอ่ะ
สิ่งหนึ่งที่เขากำลังจะสื่อสารก็คือว่าจริงๆเขาอยากให้พวกเราอะเตรียมตัวเตรียมความพร้อม
ใช่ไหม
ที่จะเจอเขาเพราะว่าถ้าสมมตินะวันใดวันหนึ่งที่แบบว่ามันปรากฏมาจริงๆแล้วปุ๊บนะถ้าไม่มีการบอกต่อไม่มีการที่เฮ้ยเขามีจริงๆนะเพื่อให้เราได้รู้ก่อนนะถ้าสมมุติในทางธรรมเขาเรียกว่าให้เราได้มีสติให้เราได้มีแบบปัญญาในการที่จะรู้ก่อนเวลาเจออะไรที่มันหนักๆแบบนั้น
มัน มันจะ
นะ มันจะงงนะ
จริง มันจะงง
ขนาดเจอแค่แฟลชแค่ปึ้งบนท้องฟ้ารู้ไงเฮียอะไรวะเนี่ยแต่ถ้ามาเป็นตัวโตเป็นยังไง
จริงมัน ง งมัน โห
ไม่บ้าเหรอ
จริงก็
ถูกปะ
มึงเจอกูที่สี่แยกได้เลยอะ
ก็ลำมานากันเลย
<laughs> มันก็พูดไม่ได้เนาะแบบว่ามันต้องเห็นเองอะ
ใช่ แล้วแต่ความเชื่อเลยอันนี้มันแล้วแต่เชื่อเลยแต่คือพี่ฝนเนี่ยด้วยความที่เห็นมากะตา
อ่ะต่อ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปเส้นทางที่ฉันทำอยู่ณตอนนี้
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับครีเอเบื้องหลังเนี่ยอันนี้คือเราเดินมาถูกเส้นทางแล้วใช่ไหมแล้วเราจะไปต่อได้อีกไหม
เบื้องหลัง พุทธังมณิมิตังธัมมังมณิมิตังสังฆังมณิมิตัง ดีเหี้ยๆอยู่แล้ว
โอ้โห
ดีมากๆอยู่แล้ว
เลยกะ
เขาเรียกเป็นผู้นำเลยล่ะทางด้านนี้ทางด้านแบบการเป็นคนเบื้องหลังเป็นครีเอทีฟ
เท่านั้น
แบบนี้เป็นผู้สำเร็จเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะคือใครตายไม่รู้แต่กูรอด
เลย อีหมอคนนี้มันลดนะ
เธอกำลังจะบอกว่ามองหาลู่ทางอื่นๆที่ตัวเองอ่ะ ไม่เคยถนัด แล้วอยากจะทำกำลังอยากจะทำเลยแต่กำลังดูอยู่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่วะตรงนั้นเขาจะทำอะไรกันอยู่มันเกี่ยวอะไรกันสักอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่ผ่านมานี่คือมันคุณเจ็บมาเยอะแล้ว เจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะมากและพิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอดกว่าจะสำเร็จงานที่ถามในเรื่องเบื้องหลังและวงการบันเทิงนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
แล้ว
แล้ว
ก็ถูก direction
ถูกต้อง
งั้นกูถามต่อเลยว่าเรื่องที่กูแบบเพิ่งจะลองแบบอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับกูก็คือเป็นโปรดิวเซอร์เนาะของซิทคอมเรื่อง
มา
Jet Lag นะซึ่งอยากจะรู้ว่า feedback มันจะเป็นยังไงแบบ popular ไหมหรือว่าแบบ success ไหม
ปึ๊บปึ๊บ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
on air ช่วงไหน
พฤษภา
พฤษภาต้องรอช่วงต้น ถ้าสมมุติถ้าช่วงต้น แล้ว ยังไม่สามารถคลิกล็อกทำให้คนดูชอบได้ประทับใจได้
ซึม
จะต้องรอเลยเพราะตอนนี้คือมันมี2ทางเลือกของคนดูเพราะคนดูมันมี choice เยอะมากเลยอะ
ใช่
ที่มันเกี่ยวกับพวกซิทคอมรายการสิ่งนี้กำลังจะบอกว่าต้องรอก่อนต้องรอช่วงต้นอาจจะเหนื่อยๆมันไม่เป็นตามนั้นจังเลยอะ
อุ๊ยอีแปนพูดเหมือนใครรู้ป่ะ
อะไร
ไปดูมาแล้ว มึงพูดเหมือนเขาเป๊ะเลย
คาดหวังกับคนดูคาดหวังกับสิ่งที่จะได้กลับมาคืออย่าพยายามมีเขาเรียกมีบาร์ในตัวเองอะ เฮ้ยกูทำรายการนั้นก็ success
Get get get
ทำไมกูทำอันนี้แล้วมันเฮ้ยช่วงแรกมันยังไม่ปึ้งวะ
เออเออ เออเออเออ
รอใช่ทำอย่างไรให้ซิทคอมเรื่องนี้ปังดีกว่าปึ้
รอ ปึ้
งปึ้ง
ง ปึ้ง
ทำอย่างไร มันจะติดขัดแค่ช่วงแรกๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยเงินมาเลยอ่ะเงินมาแล้วมันจะ flow มากๆเลยอ่ะ
EP ที่เท่าไหร่ที่มันจะปึ้ง
EP ที่เท่าไหร่ที่จะ flow ที่จะปึ้ง EP ที่1ที่2ที่3ขอดูครับ EP ที่2เป็นต้นไป
กูอยากจะบ้ากับมึ
EP ที่1ไม่สำเร็จครับ
ง
EP ที่1จะต้องรอดาวจันทร์กำลังจะโคจรมาทำให้เกี่ยวในเรื่องของวงการเกี่ยวในเรื่องของความโดดเด่นต้องรอและที่สำคัญคือว่ามันจะค่อยๆพิสูจน์ตัวเองแต่ใบที่2จะเริ่มเห็นผลใบที่3ทุกคนจะ happy กับ EP นี้2เป็นต้นไป
แฟนฟังนะ
ว่า
มีครูบาอาจารย์คนนึงแล้วเป็นพระเหมือนมึง
เป๊ะ
เป๊ะแปนไม่เล่นนะ
ไม่เล่นจ้ะ
งานนี้กูเริ่มกลัวละ
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วเมื่อกี้ถามว่าทำอย่างไรที่จะให้มันปังใช่ไหมมีอยู่ที่หนึ่งที่อยากให้ไปจริงๆอ่ะมันจะเกี่ยวในเรื่องของพวกการเงินแล้วก็ลูกค้าต่างๆเนี่ยมันจะมาช่วงประมาณลูกค้าจะเริ่มดู EP 2ที่จะเริ่มมาซื้อ
มีคนนึงทักบอกว่าให้กูไปที่หนึ่งเหมือนกันไหนดูดิว่ามึงจะแม่นหรือเปล่า
ท้าวเวสที่หนึ่ง หนึ่งที่ที่สองเป็นเกี่ยวกับข้าราชการเกี่ยวกับทหารขอให้เป็นที่ที่อยู่ริมน้ำที่เป็นเกี่ยวกับทหารเรือก็คือเสด็จเตี่ย
เขาบอกให้ไปที่เกี่ยวกับใกล้น้ำ
ต้องไปที่เกี่ยวกับใกล้น้ำใกล้น้ำสมมุติจะไปวัดระฆังก็ไปได้เพราะวัดระฆังอยู่ใกล้น้ำและเป็นวัดระฆังที่พุทธจารย์โตมึงจะทำงานใหญ่มึงต้องไปอะไรที่มันโตๆใหญ่ๆต้องไปวัดระฆัง ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
วัดระฆังได้
วัดระฆังได้วัดอรุณ
ได้
จะเริ่มต้นใหม่แสงอรุณรุ่งอรุณต้องไปวัดอรุณทำบุญ
ใหม่ๆแสง อันนี้คือบอกให้แบบชาวเน็ตนี่ไปได้ไหมไปได้ด้วยไหม
ไปได้
ชาวเน็ตก็ไปได้เหมือนกัน
ไปได้ใครที่จะทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่การงานใหม่ๆให้ไปที่วัดอรุณวัดระฆัง
ซึ่งแบบว่ามันให้ทริคหน่อยแบบว่าบางคนบอกว่าเวลาเราไปไหว้พระแบบสมมติของฉันฉันจะเชื่อว่าให้ไปช่วงเช้าก่อนเที่ยงอันนี้ของเธอเป็นไง
จริงๆคือเป็นเวลาที่ดีมากๆช่วงก่อนเพลก่อน
ใช่ไหม
11 โมงมันเป็นแสงแรก
ของวัน
ของวันทุกอย่างอ่ะจะต้องทำให้เสร็จก่อน 11 โมงและหลังจากนั้นมันคือการปฏิบัติและตามไพ่นี้เกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับการเดินทางตามความเชื่อของผมเกี่ยวกับเครื่องแบบต้องไปไหว้เสด็จเตี่ย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือชาวเน็ตเนาะแล้วก็ตัวฉันเองก็ยังเป็นแบบว่าปริศนาสงสัย
จ้ะ
แต่ว่าก็เลิกสงสัยไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไพ่คุณแปนแทงเรื่องออกมาว่าฟันธงให้ดิฉันฉันก็จะเชื่อไพ่
เรื่อง
ฉันจะยังมีลูกได้อยู่ไหมหรือว่า
ลูกนะลูก
ตัดใจไปเลยว่าไม่ต้องมี
ขอดูไพ่ใบนี้ก่อนปึ้งแต่งงานมาแล้วมึงต้องอยู่กับเป็นคู่อย่างเงี้ยไปตลอดไป
โอเคไม่มี
ไพ่เคยหลอกไหมจ๊ะ
เหี้ย น่ากลัวมาก
นี่คือคำตอบไม่มีจงวางใจเสียอย่าคาดหวังกับ
ไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่ต้องแล้วหาพอยต์อื่นในชีวิตที่ทำให้ชีวิตคู่อ่ะดีกว่า
มาก็พอจบ ไปทำอย่างอื่น
คือเคยคาดหวังเคยไปขอเคยไปบนเคยไปนู่นไปนี่และไม่เคยได้
ใช่ไปทำมาด้วย
ไม่ได้ค่ะ
ว้าวนะ
เพราะอะไรถึงไม่ได้อยากรู้จังเลยขอ3ใบ
อุ้ยไม่เอาไม่อยากรู้ได้ปะ
อยากรู้
มึงอยากรู้กูไม่ได้อยากรู้
เพราะอะไรนะยังไงก็ไม่มา เป็นกรรมที่ฝังจิตฝังใจฝังเอาไว้ในเนื้อในหนังเคยมีกรรมเคยมีอะไรที่เกี่ยวกับการท้องการทำให้ผิดหวังการทำให้พลัดพรากและจากกัน
โอ้โหกูไม่รู้ชาตินี้ชาติหน้าชาติที่แล้วอะ
น่าจะต้องจากที่แล้วแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่
ไม่ได้
คนที่เขาคุมเกมคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยในอดีตชาติเนี่ย ไม่มีไม่ให้มี
โอเคชาวเน็ตเลิกถามเนาะ ก็คือไม่มีนะคะ
ไม่มี ถามถึงท้องไพ่ท้องก็มา <laughs>
มึงถามเรื่องคู่แล้วไพ่แต่งงานก็มา มันไพ่มันเยอะมากนะเว้ย
ความมหัศจรรย์ของไพ่
มันอยู่ที่เราหยิบเปล่า
คือถ้าสมมติพี่อันนี้คือเป็นทริคนะถ้าพี่ฝนเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยนะสมาธิมันจะรวมอยู่ที่ใจใช่ไหมความรู้สึกมันอยู่ใกล้ใจมากที่สุดมันจะออกมาจากมือซ้ายจะถามว่าอะไรนะ
เพิ่งจะกำลังจะซื้อรถนะคะ
ซื้อรถใหม่
ซื้อสีอะไรแล้วก็อยากได้เลขจากคุณแปน
โอเค
แล้วออกช่วงเดือนไหน
เดี๋ยวนะตอนนี้คือ3คำถามนะใน1คำถามเดียวนะ หนึ่งคือสีอะไร
สี
สีอะไร
เลข
เลข
และเดือนไหน
2
มันจับวางมันจับวางว้ายอันนี้
3
เขาจะบอกอะไรอันนั้นอะ
จะได้เงินเพราะเดี๋ยวจะได้ส่วนแบ่งอะไรบางอย่างมาแล้วสีมันแค่ไม่ดีนะต้องเป็นสีแบบ สว่างสว่างหน่อยนะ
กูรู้อยู่แล้วว่ากูซื้อสีอะไรเพราะกูจองไปแล้ว
สีอะไร
ก็สีขาว
สีขาวดีหรือไม่ขอ3ใบสิ
สีขาวดีหรือไม่จ้า
สีขาวเนี่ย จะบ่งบอกในเรื่องของว่าแคล้วคลาดปลอดภัยมันแข็งแกร่งมันแข็งแรงไงแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะรถคันนี้ใช้ได้ยาวๆแต่รถสีขาวให้ระวังการเฉี่ยวการชนจะมี
แต่ไม่หนัก
ไม่เพราะมันแข็งแกร่งแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ระวังในเรื่องของการเฉี่ยวการชนระวังในเรื่องของแบบภูมิแพ้กับฝุ่นที่สมมติแบบอยู่ในรถอะให้ระวังเรื่องฝุ่นเรื่องภูมิแพ้ดีๆทำความสะอาดรถดีๆอะไรเงี้ยฝุ่นควันต่างๆให้ระวังให้ระวังให้ระวัง
ภาพรวมภาพรวม เลขมาเลยเลข
เลขอะไรดี
เพราะคุณแปนนี่คือแม่นเรื่องเลขนะคะ
เลขอะไรดีถ้าเลขที่ จะดีนะ ก็เป็นเลข514
อ่ะต่อ
มี514มี415
แปนฟังนะ คิดแต่เลขนี้มาตลอดเลยอะแล้วมีคนให้เลขนี้มาด้วยต้องมี4มี5
แล้วการทำงานของพี่ฝนต้องมีเลข1เลข1คู่กับ4เลข1คู่กับ5จะเด่นในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาค้าขายเด่นในเรื่องของการหาข้อมูลสติปัญญามีสติมากกว่านี้ในเรื่องของการขับรถอย่าใจร้อนห้ามมีเลข7ห้ามมีเลข0ถ้าพี่มีเลข5คือจะเสริมในเรื่องของเวลาเดินทางกับครอบครัวส่งผลในเรื่องของครอบครัวรักกันแล้วก็ผู้ใหญ่อุปการะสนับสนุน
โหลด เดี๋ยวเฮ้ยเฮียมึงแม่นไปปะอ๋อเดือนสุดท้ายเดือน
เดือนถ้าเดือนออกเดือนไหนดีใน 1ปีนี้นะหรือว่าภายในปีนี้
ออกเดือนไหน ภายในปีนี้
ภายในปีนี้ตั้งแต่ตอนไหน
เนี่ยตั้งแต่นี้ไปเลยเมษาไปดีกว่า
เมษานะ
อ่ะลองขอท้าทายขอท้าทาย
ล ดได้กับเดือนที่ออกมาแล้วปังก็คนละเรื่องกันเมษาพฤษภามิถุนาอย่าออกมิถุนาจะมีเรื่อง
แล้วความเฮี้ย รถ ที่เขาจะมาส่งให้กู คอกับมิยออีนา
อย่า2 เดือนนี้อย่า
มึงแล้วกูจะทำยังไงอ่ะบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ก็รอเลิกรับรถไง
อ๋อ
รอเลิกรับรถ
รอเลิกรับรถ
เดี๋ยวให้ดูไพ่นะนี่คือ เมษาผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุน
คือถ้าเมษาคือถ้าได้รถเมษาก็คือเลิศเลยจะวันไหนก็ได้
ขอให้หลังสงกรานต์พฤษภาต้องห้ามทำอะไรก็จะติดขัดทำอะไรก็ต้องรอมิถุนาก็ห้ามกรกฎาดีนะสิงหานี่ภาระตอนนั้นกำลังหนักอึ้งเลยเดี๋ยวจะมีภาระใหญ่เข้ามาสิงหาไม่รู้อะไรกันยาโซโซ
ไม่ได้
ไม่ได้พุ่งไม่ได้อะไรแต่ก็ออกได้ตุลาก็ดีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมีผู้ใหญ่สนับสนุนชี้ทางให้คำปรึกษาดีปังๆนะได้เงินได้ทองเลยนะพฤศจิกา
ออกพฤศจิกาแล้วธันวาทำไมกูมีกอดกับผีเว้ย
เพราะธันวาเป็นช่วงปลายปีแล้วตอนนั้นเนี่ย
นิ่ง
ดวงในการที่จะเขาเรียกว่าออกรถมาแล้วอะต้องได้เงินออกรถมาต้องหากินทำมาหากินแต่มันจะกลายเป็นนิ่ง
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ทำอะไรกันแล้ว
ใช่
สุดท้ายดีกว่ากูอยากให้แบบไพ่เตือนอะไรดีกว่า
ไพ่พ่อพิฆเนศขึ้นมาหลังจากนี้คุณทำอะไรก็จะสำเร็จที่สำคัญคือไพ่พ่อขึ้นมาต้องไปกราบไหว้บูชาพ่อไม่รู้ไปขออะไรพ่อไว้บ้างหรือเปล่า
อุ้ยขอเพียบเลย
ไปแก้กันบ้างนะแก้รวมๆเลย
แก้ไงวะ
ก็จัด1เซตไปให้เลยแล้วก็บอกว่าลูกเนี่ยมาไหว้ในครั้งนี้ลูกมาแก้ในสิ่งที่ลูกขอไม่รู้ขอเล็กขอน้อยขอด้วยขอลูกมาให้ขอให้พ่อนี่คือลบล้างทั้งหมดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ขอน้อยเออ ทั้งหมด
คือไม่ติดไม่ถือโทษไม่โกรธไม่ถือโทษอะไรต่างๆนานาเนี่ยขอให้หลังจากนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยปางประทานพรมาเขาเรียกว่าสำเร็จมีกินมีใช้ให้ระวังเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนคิดเร็วทำเร็วทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บางทีเกี่ยวในเรื่องของความรู้สึกอะไรที่บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ลืมมันไปซะ
ข้าม
ข้ามมันไปซะความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นของคู่รักนะของคนร่วมงานหรือคนทำงานด้วยกันเนี่ยมองข้ามมันไปซะ
โอเคซึ่งค่ะวันนี้เป็นไง
รีวิวคุณหมอหน่อยสิ
เขาอาจจะไม่ได้แม่นมากแต่ไพ่เขาแม่นกูให้ไพ่อ่ะ
ไม่ต้องให้ผมเพราะผมก็สื่อตามไพ่
เออฉันว่าฉันให้ไพ่อ่ะเธอรับดูอันนี้หรือเปล่าดูดวงหรือเปล่า
ณตอนนี้นะไม่ได้เปิดดูเป็น official ปีที่แล้วเปิดแต่ว่า
แล้ว
เหนื่อยที่สำคัญคือวันหนึ่งมัน15คนเนี่ยดูยังไงอ่ะ15คนมันเหนื่อยเอาจริงนะคือมันไม่ได้เหนื่อยแบบว่าใช้พลังงานยานพิเศษอะไรหรอกแต่มันเหนื่อยแบบมันต้องพูดอย่างเงี้ยเนี่ยต้องมานั่งอย่างเงี้ยทุกคนน่ะ
อ๋ออ๋อโอเคอ่ะแล้วอย่างเบอร์อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์เปรียบเสมือนเหมือนพวกพยัน
อ๋อมันแก้ได
พวกอะไรเงี้ย แต่เบอร์โทรศัพท์มันเอามาแก้ดวงเราได้เป็นแบบ
้ อ๋อ
shortcut นะ
เป็นเสริมมาได้เป็นอะไรมาได้
ใช่แต่ก็จะมีจังหวะการใช้อย่างเช่นแบบว่า3ปี5ปีก็พอ
ทำไมถึงต้อง3 ปี 5 ปี
เชื่อเรื่องในเรื่องของเบญจเพสเบญจคือ5ชีวิตคนเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทุก5ปีเด็กๆเราไม่ได้สนใจหรอกว่าการเปลี่ยนแปลงทุก5ปีคืออะไรถูกไหม5ขวบ10ขวบ15ขวบเราถึงจะมาโฟกัสตัวเองคือตอนอายุ25หลังเรียนจบมาปุ๊บกูเบญจเพส25อยู่นะไม่ใช่เพราะมึงเพิ่งจะมาโฟกัสตัวเองเหมือนพี่ฝนน่ะ5ปีก่อนหน้านี้กูก็มี point อีกแบบนึงแล้ว
เออจริง
แต่ 5ปีหลังจากนี้ก็
มันก็จะคิดอีกแบบ
point อีกแบบนึงมาเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นคือ
ต้องเหมาะกับ point ของตัวเองในชีวิต
เบอร์โทรศัพท์ก็คือเปลี่ยนได้ตาม5 ปีแล้วก็ลบไป
ใช่อยากให้ใครมารายการนี้มั่งมานั่งตรงเนี้ย
อยากให้ตือมา
ป้าตือมานะ1นะปิงปอง2
ก็อีกคนหนึ่งคืออินนิวไม่เพาะอินนิวไม่เชื่อเรื่องดวงไม่เคยดูดวงเลย
ต้องมา
กูว่ามันก็ไม่มา ก็มันไม่เชื่อ
มานั่งคุยกัน
เออมันไม่เชื่อ
นั่งคุยกันไป
แต่ว่าป้าตือเนี่ยควรเพราะว่าป้าตือเนี่ยเชื่อแล้วเขาก็มีอะไรของเขาแต่ถ้าเธอแบบทักเขาแบบว่าเหมือนที่คนคนหนึ่งทักแล้วถ้ามันแม่นเขาจะเป็นคนมา confirm ฉันเองเออเพราะเขากรีดอยู่
และนี่คือเรื่องราวของพี่ฝนนะครับขอบคุณนะครับพี่ฝนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม อยากให้ใครนะครับมารายการเรานะครับอย่าลืมครับผมหมอแปน Help Me ครับผมเราจะตอบทุกอย่างที่คุณอยากรู้และก็จะได้คำตอบแม่นยำมากที่สุดจากไพ่ Oracle นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จริงจริง สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ย
เป๊ะเลย
ไม่เพราะว่าแพนอะอยู่ข้างหลัง แล้วแพนอะอยากเสือกแต่ว่าเราไม่เห็นภาพหรอกว่าแพนก็เลยพยายามฟังเสียงแล้ว
จิ้วจริงอ่ะ แม่มันคืออะไรอ่ะ
ก็ทักคุณกิฟต์คุณกิฟต์เสียงแบบเหมือนเอฟเฟกต์อะ
เธอฉันพูดจริงๆนะฉัน
เหมือนคนกดเอฟเฟกต์
คือ
มันจิ้วเลยนะ
มันจิ้วอ่ะ
แล้วมันตรง
เหมือนใน Star Wars เลยอะ